ในฐานะขีปนาวุธที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง RIM หนึ่งร้อยหกสิบสอง ESSM EvolvedSeaSparrow Missile กลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศและต่อต้านขีปนาวุธใกล้เรือที่น่าสนใจที่สุดของกองทัพเรือทั่วโลก สำหรับปี สองพันยี่สิบหก เทคโนโลยีของ ESSM ยังคงถูกปรับปรุงให้ทันสมัยทั้งด้านความแม่นยำ ความเร็วและความสามารถในการต่อต้านเป้าหมายความเร็วสูงในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง สำหรับประเทศไทยที่มีแนวชายฝั่งยาวและความสำคัญด้านเศรษฐกิจทางทะเล การมีระบบอย่าง ESSM จะช่วยเพิ่มความสามารถในการปกป้องพื้นที่ทางน้ำ ท่าเรือและเรือบรรทุกสินค้าสำคัญได้อย่างมีนัยสำคัญ ESSM ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และระบบจัดการการรบทางทะเลสมัยใหม่ โดยสามารถยิงจากเรือรบที่ติดตั้งแท่นยิงแนวตั้งหรือแท่นยิงแบบเดิม จุดเด่นคือการใช้หัวนำวิถีกึ่ง active ที่ช่วยให้การติดตามเป้าหมายในระยะไกลเป็นไปอย่างแม่นยำและทนต่อการรบกวน นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังมีการชี้นำด้วยอินฟราเรดและระบบนำทางเฉพาะตัวที่ช่วยรักษาเส้นทางการบินในระหว่างการยิง ภายใต้การพัฒนาล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ESSM ยังปรับปรุงด้านอัลกอริทึมความเร็วสูงและการตอบสนองต่อการเปลี่ยนทิศทางเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการโจมตีจากอากาศ เช่นเฮลิคอปเตอร์ stunt jet หรือมิสไซล์นำวิถีต่างประเทศ สำหรับประเทศไทยการนำ ESSM มาใช้จำเป็นต้องคำนึงถึงการผสานรวมกับระบบเรดาร์ชายฝั่ง เรือฟริเกตและเรือพิฆาตที่มีอยู่ รวมทั้งการฝึกอบรมบุคลากรด้านการยิงและการบำรุงรักษา นอกจากประสิทธิภาพเชิงเทคนิคแล้ว การวางแผนระบบโลจิสติกการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่และการสนธิสัญญาทางการทหารกับประเทศผู้ผลิตเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ระบบสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ผู้เชี่ยวชาญมักเน้นว่าการลงทุนในระบบป้องกันทางทะเลไม่ควรมองเป็นแค่อาวุธเท่านั้น แต่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของโครงสร้างการรักษาความมั่นคงทางทะเลที่ต้องประกอบด้วยการลาดตระเวนทางอากาศ การข่าวกรองและความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาค ชุมชนการทหารและนักวิเคราะห์ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนให้ความสนใจต่อความสามารถของ ESSM เพราะสามารถลดความเสี่ยงจากการโจมตีที่มุ่งเป้าไปยังเรือรบและสิ่งอำนวยความสะดวกชายฝั่ง กระนั้นการนำเข้าและติดตั้งอาวุธเชิงยุทธศาสตร์เช่นนี้ยังต้องคำนึงถึงมิติการเมืองระหว่างประเทศ การเงินและความโปร่งใสการเปิดเผยข้อมูลอย่างรอบด้านจะช่วยลดความตึงเครียดในภูมิภาคและทำให้การปรับกำลังเป็นไปอย่างมีสัดส่วน จากมุมมองเชิงยุทธวิธี ESSM ช่วยเติมเต็มความสามารถป้องกันระยะไกล Point Defense ของหน่วยเรือทำให้กองเรือสามารถมุ่งเน้นภารกิจอื่นๆ เช่นการลาดตระเวนการป้องกันการประมงผิดกฎหมายและการค้านาวีในทางปฏิบัติเมื่อรวมกับระบบป้องกันระยะกลางและระยะไกล ESSM จะเป็นชิ้นส่วนสำคัญของเครือข่ายการป้องกันหลายชั้น Multi Layer Defense ซึ่งสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้หลายแบบพร้อมกัน สำหรับผู้ชมที่สนใจเรื่องอาวุธและความมั่นคงของประเทศ วิดีโอหรือบทความที่อธิบายถึงการทำงานของ RIM หนึ่งร้อยหกสิบสอง ESSM ควรเน้นการอธิบายภาพรวมการทำงานแบบเรียบง่าย ภาพจำลองการยิงความแตกต่างระหว่างรุ่นต่างๆ และผลกระทบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค โดยสามารถยกกรณีศึกษาจากประเทศที่ใช้งาน ESSM แล้วมาเป็นตัวอย่าง นอกจากนี้การสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหรืออดีตเจ้าหน้าที่กองทัพเรือจะช่วยเพิ่มมิติและความน่าเชื่อถือให้กับเนื้อหา ท้ายที่สุดการตัดสินใจเกี่ยวกับการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ใด ๆ ไม่ควรถูกมองเพียงเรื่องเทคโนโลยี แต่ควรสอดคล้องกับนโยบายความมั่นคงแห่งชาติ ความสามารถทางงบประมาณและการมีส่วนร่วมของสังคมพลเมืองควรได้รับข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับความจำเป็น ประโยชน์และค่าใช้จ่ายเพื่อให้การลงทุนด้านความมั่นคงเกิดประโยชน์สูงสุดต่อความสงบและความเจริญของประเทศในระยะยาว